แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าอบอุ่นหัวใจมากๆมาชุดหนึ่งครับ เป็นเรื่องของโปรเจกต์ที่เรียกว่าบ้านพักพิงสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะ พอได้ยินคำว่าบ้านพักพิงนี่ก็รู้สึกดีแล้วนะคะ มันฟังดูเป็นบ้านมากกว่าศูนย์
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นเลย พอได้อ่านรายละเอียดแล้วจะรู้เลยว่ามันต่างจากศูนย์ดูแลที่เราเคยได้ยินมาโดยสิ้นเชิง เพราะนี่คือโปรเจกต์ที่เกิดจากความฝันจากอุดมการณ์จริงๆ
อืม
ชื่อโครงการก็ชัดเจนมากครับ บ้านพักพิงสูงวัย หัวใจแกร่ง แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดอ่านแล้วคิดตามเลยก็คือ นี่เป็นบ้านพักที่ขนาดเล็กมากๆนะครับ
เล็กขนาดไหนคะ
มีแค่สี่เตียงเท่านั้นเอง
โอ้โห แค่สี่เตียง
ครับ แล้วที่สำคัญคือเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การทำกำไรสูงสุดด้วย คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยคือ แล้วอะไรคือหัวใจของที่นี่ล่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเบื้องหลังโครงการนี้กัน โดยเฉพาะการนำหลักการที่เรียกว่าชุมชนบำบัด หรือ Milieu Therapy มาใช้ครับ
ซึ่งประเด็นเนี้ยน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเหมือนเป็นการชี้ให้เราเห็นเอ่อช่องว่างขนาดใหญ่ในระบบการดูแลผู้สูงอายุบ้านเรา ที่ส่วนใหญ่มักจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องกายภาพเป็นหลัก
ใช่ครับ การดูแลความสะอาด การให้ยา การจัดหาอาหารอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญมาก แต่บางทีเราอาจจะหลงลืมมิติทางจิตใจทางสังคมไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรารู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมายอยู่นะคะ และคำว่าชุมชนบำบัดหรือ Milieu Therapy นี่แหละ คือคำตอบที่โครงการนี้นำมาใช้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากจริง
เอาเลยครับ เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน พอพูดถึง Milieu Therapy นี่ผมก็แปลกใจนิดหน่อยนะ เพราะเท่าที่อ่านดูในข้อมูล เหมือนว่าแนวคิดนี้ถูกหยิบยืมจากหลักการบำบัดในหอผู้ป่วยจิตเวชเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ
มันดูค่อนข้างจริงจังมากเลย ทำไมถึงเอามาใช้กับการดูแลผู้สูงอายุได้ล่ะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าปรัชญาหลักของ Milieu Therapy คือความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งในสภาพแวดล้อมคือเครื่องมือในการบำบัด
ทุกสิ่งเลยเหรอครับ
ทุกสิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนกิจกรรม หรือแม้แต่โครงสร้างของวัน มันไม่ได้มองว่าสิ่งแวดล้อมเป็นแค่ฉากหลังสวยๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาเลยทีเดียว ซึ่งพอเรานำมาปรับใช้กับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะท่านที่มีภาวะสับสนหรือความจำถดถอย สภาพแวดล้อมที่มั่นคงและคาดเดาได้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะกลายมาเป็นยาที่ดีที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจากแค่จัดที่อยู่ ให้กลายเป็นจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยา ซึ่งในข้อมูลก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากเรื่องหนึ่ง คือการสร้างโครงสร้างกิจวัตรที่มั่นคง หรือ structured routine
อืม
ผมเห็นว่าเขามีการวางตารางเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนในแต่ละวันเลยนะ ตื่น กิน พักผ่อน แต่ที่ผมสะดุดตาเป็นพิเศษคือ มีการอ้างอิงถึงการใช้กรอบของศีลห้ามาปรับใช้อย่างยืดหยุ่นด้วย
อือหือ
อันนี้ดูจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเลยนะ มันทำงานยังไงในทางปฏิบัติครับ
ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้คือ การนำศีลห้ามาใช้ไม่ได้หมายถึงการบังคับให้ทุกคนต้องถือศีลอย่างเคร่งครัดนะคะ
ครับ
แต่มันคือการนำหลักการมาสร้างบรรยากาศมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ศีลข้อแรกที่ว่าด้วยการไม่เบียดเบียนชีวิต อาจจะถูกตีความเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่อ่อนโยน การดูแลต้นไม้ใบหญ้าในบ้าน หรือการมีเมตตาต่อกัน
อ๋อ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันช่วยส่งเสริมบรรยากาศของความสงบ และความเห็นอกเห็นใจในบ้านโดยอัตโนมัติเลย มันเป็นการสร้างโครงสร้างทางจิตใจที่มั่นคงผ่านการกระทำในแต่ละวันค่ะ
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย คือมันไม่ใช่กฎ แต่เป็นเหมือนแนวทางที่สร้างความรู้สึกปลอดภัย และคาดเดาได้ให้กับผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
ผมนึกถึงภาวะที่เรียกว่า sundowning syndrome เลย ที่ผู้สูงอายุบางท่านจะมีอาการสับสน กระสับกระส่ายมากขึ้นในช่วงเย็นๆ
ใช่เลยค่ะ
การมีกิจวัตรที่มั่นคงแบบนี้ก็น่าจะช่วยลดอาการเหล่านั้นได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งเลย การมีกิจวัตรที่ชัดเจนตลอดทั้งวัน มันเหมือนการสร้างสมอให้ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ พอถึงช่วงเย็นที่แสงเริ่มเปลี่ยนแล้วอาจจะกระตุ้นให้เกิดความสับสน จิตใจของผู้สูงอายุก็ยังคงยึดอยู่กับโครงสร้างที่คุ้นเคยได้
อืม
มันจึงเป็นการเปลี่ยนมุมมองการดูแลครั้งใหญ่เลยนะคะ จากเดิมที่เป็นแบบรอรับมือ
Reactive care.
ใช่ค่ะ คือรอให้เกิดอาการแล้วค่อยเข้าไปจัดการ เปลี่ยนมาเป็นการดูแลแบบป้องกันเชิงรุกหรือ proactive care
คือออกแบบสิ่งแวดล้อมเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาตั้งแต่แรก
นั่นแหละค่ะ คือหัวใจของ Milieu Therapy อย่างแท้จริง
และตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก มากอ่ะพอมีโครงสร้างของวันที่มั่นคงแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วระหว่างวันทำอะไรกันบ้าง เพราะภาพจำของหลายคนคือผู้สูงอายุที่ติดเตียง หรือไม่ก็นั่งเฉยๆทั้งวัน
อืม จริงค่ะ
แต่ข้อมูลที่ได้มานี่ตรงกันข้ามเลย เขาเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมหรือ engagement มาก ๆ แต่กิจกรรมที่ว่านี่ก็ดูเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การชวนกันพับผ้าเช็ดหน้า หรือรดน้ำต้นไม้ในกระถางเล็กๆ
อืม
มันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยครับ
แต่มันไม่เล็กน้อยเลยในมิติทางจิตใจนะคะ
ยังไงครับ
กิจกรรมที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้มีความหมายซ่อนอยู่มหาศาลเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าในสังคมที่มักจะมองผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงเป็นเพียงผู้รับการดูแล การได้ทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือการคืนคุณค่าในตัวเองและบทบาทกลับไปให้พวกเขา
อ๋อ
จากคนที่ต้องรอรับการป้อนข้าว รอรับการเช็ดตัว กลายมาเป็นคนที่ยังทำอะไรบางอย่างได้ ยังเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ยังมีประโยชน์อยู่
จริงด้วยครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ป่วยมาเป็นสมาชิกของชุมชนอีกครั้ง
ใช่เลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่เรียกว่า reminiscence therapy ด้วยใช่ไหมครับ หรือการบำบัดด้วยการระลึกถึงความหลัง อันนี้ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะ การชวนคุยถึงเรื่องราวในอดีตที่พวกเขายังจดจำได้ดีและภาคภูมิใจ มันช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและที่สำคัญกว่านั้นคือมันช่วยยืนยันตัวตนของพวกเขา
ยืนยันตัวตน
ใช่ค่ะ ว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นมีความหมายมีเรื่องราวที่น่าจดจำไม่ใช่แค่คนแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้ มันเป็นการเชื่อมโยงอดีตที่รุ่งโรจน์เข้ากับปัจจุบันทำให้พวกเขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น
พอพูดถึงการสร้างความรู้สึกที่ดี มันไม่ได้หยุดแค่กิจกรรมนะ แต่ลามไปถึงการออกแบบสภาพแวดล้อมทางกายภาพด้วย
อืม
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่
ในข้อมูลบอกว่าเขาใส่ใจเรื่องแสง สี หรือแม้กระทั่งกลิ่นบำบัดหรือ aromatherapy มีการใช้แสงสลัวๆตอนกลางคืนเพื่อให้หลับสบาย หรือจัดพื้นที่ส่วนกลางให้อบอุ่นเหมือนบ้านจริง
ทั้งหมดนั้นคือการสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด หรือ non-verbal communication ที่ส่งพลังมากค่ะ สภาพแวดล้อมที่ออกแบบมาอย่างดี มันกำลังส่งข้อความไปถึงผู้สูงอายุตลอดเวลาว่า ที่นี่ปลอดภัยนะ
ๆ ที่นี่คือบ้านของคุณ
ใช่ค่ะ ที่นี่คือบ้านของคุณนะ มันสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจและความสงบ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการเยียวยาเลย
การสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัยแบบนี้ได้ แน่นอนว่าต้องอาศัยคนเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งพอผมได้ดูโครงสร้างบุคลากรของที่นี่แล้ว บอกตามตรงว่าทึ่งมากค่ะ
เป็นอีกจุดที่สะท้อนปรัชญาของโครงการนี้ได้ชัดเจนมากเลยค่ะ คือที่นี่มีพยาบาลวิชาชีพหรือ อาร์ เอ็น เป็นผู้จัดการคอยดูแลภาพรวม
ค่ะ
และก็มีผู้ดูแลที่ผ่านการอบรมหลักสูตร สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เป็นทีมหลัก แต่จุดที่ทำให้ผมต้องอ่านซ้ำคือ อัตราส่วนผู้ดูแลในช่วงกะเย็นกับกะกลางคืนครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
สำหรับผู้สูงอายุ สี่ คน เขาจัดผู้ดูแลไว้ถึง สอง คน
สองคนเลยเหรอคะ
ครับ อัตราส่วน สี่จุดสอง ซึ่งสำหรับศูนย์ดูแลทั่วไปแล้วนี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับ
สูงมากจริงๆค่ะ
อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการลงทุนขนาดนี้ครับ
เหตุผลง่ายๆเลยค่ะ เพราะคนคือส่วนที่สำคัญที่สุดของสิ่งแวดล้อมบำบัด
อืม
การมีผู้ดูแลในอัตราส่วนที่สูงขนาดนี้ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด มันไม่ใช่แค่การเฝ้าระวังอุบัติเหตุ แต่เป็นการสร้างความมั่นใจว่าจะจะมีคนคอยตอบสนองความต้องการได้ทันทีและอย่างนุ่มนวล
เข้าใจเลย
มันคือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การบำบัดมันไม่ได้หยุดลงเมื่อถึงเวลาเข้านอนนะคะ การมีคนอยู่ใกล้ๆ คอยปลอบโยนเมื่อตื่นกลางดึก หรือช่วยจัดการความกระสับกระส่าย นั่นคือการบำบัดที่เกิดขึ้นจริงในทุกวินาที
เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่การเฝ้า แต่การอยู่เป็นเพื่อนและดูแลอย่างแท้จริง ซึ่งการลงทุนมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องคนอย่างเดียวนะครับ ผมพลิกไปดูข้อมูลเรื่องอาหารการกินแล้วถึงกับอ้าปากค้างเลย
เรื่องอาหารก็น่าทึ่งไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
ครับ ที่นี่จัดอาหารเป็นมังสวิรัติแบบวีแกน คือ vegan diet ไม่มีทั้งนมและไข่
โอ้โห
ซึ่งก็ดูใส่ใจสุขภาพดี แต่ตัวเลขค่าใช้จ่ายนี่สิครับ เฉพาะค่าอาหารและบุคลากรที่มาทำอาหารให้ผู้สูงอายุ สี่ ท่าน ตกเดือนละประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ
สี่หมื่นสอง
ครับ นี่คือมากกว่า หมื่น บาทต่อคนต่อเดือน เฉพาะค่าอาหารอย่างเดียวนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่จริงจังมาก
ตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกการเลือกอาหารวีแกนมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่มันสอดคล้องกับอุดมการณ์ของผู้ก่อตั้งในเรื่องความเมตตาต่อสัตว์และความยั่งยืนด้วย
อ๋อ มันคือการดูแลแบบองค์รวมจริง ๆ ที่มองไปไกลกว่าแค่สุขภาพของผู้สูงอายุตรงหน้า
ค่ะ อย่างที่สอง การทุ่มงบประมาณสูงขนาดนี้ เป็นการตอกย้ำว่าไม่มีการประนีประนอมในเรื่องคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แบบโครงสร้างบุคลากร หรือเรื่องพื้นฐานที่สุดอย่างอาหารในแต่ละมื้อ
ทุกอย่างต้องดีที่สุด
ใช่ค่ะ ทุกอย่างต้องดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะทุกอย่างคือส่วนหนึ่งของการบำบัด
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว ทั้งปรัชญาชุมชนบำบัด กิจวัตรที่มั่นคง กิจกรรมที่คืนคุณค่า อัตราส่วนบุคลากรที่สูงลิ่ว ไปจนถึงอาหารวีแกนที่ลงทุนมหาศาล มันชัดเจนมากว่าโมเดลบ้านพักพิงสูงวัยหัวใจแกร่ง ขนาดสี่เตียงนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำกำไรสูงสุดแน่ๆ
ไม่เลยค่ะ
หรือเพื่อขยายสาขาไปทั่วประเทศ
มันเหมือนเป็นห้องทดลองหรือโครงการนำร่อง เพื่อพิสูจน์แนวคิดบางอย่างมากกว่า
ใช่เลยครับ มันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณภาพชีวิตในบั้นปลายของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนั้น สามารถดีขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนมุมมอง
อืม
จากการมองพวกเขาเป็นเพียงผู้ป่วยที่รอรับการดูแล ไปสู่การมองพวกเขาเป็นสมาชิกของชุมชนที่มีเกียรติ มีคุณค่า และต้องการสภาพแวดล้อมที่ช่วยเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจ
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากค่ะ
ครับ
โมเดลที่เต็มไปด้วยหัวใจและอุดมการณ์นี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตสำหรับคนเพียงสี่คน และมันพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเราจะสามารถนำหลักการสำคัญเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชุมชน การให้เกียรติความเป็นมนุษย์ หรือการออกแบบสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยา มาปรับใช้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นในสังคมวงกว้างได้อย่างไร
นั่นสินะครับ
ซึ่งนี่ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมา อุปสรรคที่แท้จริงมันอยู่ที่เรื่องงบประมาณเพียงอย่างเดียวจริง ๆ หรือ
อืม
หรือมันเป็นเรื่องที่ลึกกว่านั้น เป็นเรื่องของทัศนคติและมุมมองของสังคมโดยรวม ที่มีต่อการดูแลผู้สูงอายุ ว่าเราให้ค่ากับคุณภาพชีวิตในบั้นปลายของพวกเขามากน้อยแค่ไหน นี่อาจจะเป็นคำถามใหญ่ที่โครงการเล็กๆ แต่หัวใจแกร่งแห่งนี้ได้จุดประกายขึ้นมาให้พวกเราต้องกลับไปขบคิดกันต่อค่ะ